สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำการเปลี่ยนน้ำมันเบรคคนเดียว เน้นนะครับทำคนเดียวไม่มีผู้ช่วยนะครับ ไม่มีคนย้ำเบรกให้ ผมได้ทดลองมาหลายวิธีแล้วที่ทางเน็ตทางอะไร ซื้ออุปกรณ์มาก็ 2-3 ชุดแล้ว แต่สุดท้ายผมมาได้ชุดนี้ครับ ชุดนี้ทั้งหมดนี้จะ 199 บาทนะครับ ซื้อมา ตัวนี้จะเป็นวาล์วตัวนี้จะเป็นวาล์วทางเดียวนะครับ วาล์วทางเดียวข้อดีคือเวลาเรา เหยียบน้ำมันเบรกออก ลมจะไม่เข้า ปัญหาของการถ่ายน้ำมันเบรคคนเดียวคือลมเข้ากระบอกเบรก อย่างนี้ต้องไปหาช่างอยู่ดี หรือไปหาคนมาช่วยย้ำอยู่ดี ไม่จบครับ ไม่จบคนเดียว แต่ถ้ามีวาล์วตัวนี้แล้วใช้ได้ ตัวนี้คือ ที่เก็บน้ำมันเบรก จะเป็นเบรกหรือคลัตช์นี่ของ Toyota Commuter รถตู้นะครับ คือตัวเดียวกัน จะเป็นเบรกหรือคลัตช์ก็คือตัวเดียวกัน วิธีการเปลี่ยนนะครับก็คือ เราเอาเจ้านี้ ไปเข้าที่ตรงดุมล้อครับ ตรงดุมล้อ ทั้งสี่ข้างจะมี สำหรับถ่ายน้ำมันเบรก อยู่ข้างล้อนะครับ ด้านใน ถ้าเราจะถ่ายทั้งหมดเลยเราต้องเริ่มจากข้างหลังสุด ก็คือ หลังขวา หลังซ้ายนะครับซ้ายโทษที ซ้ายแล้วก็ไล่มาขวา แล้วค่อยมาหน้าซ้ายหน้าขวา มาจบที่หน้าขวา ก็คือเราไล่มาทีละล้อ ผมทดสอบแล้วง่ายๆนะครับ ก็คือ เน้นย้ำเลยนะครับเน้นย้ำเวลาถ่ายน้ำมันเบรกเนี้ย น้ำมันเบรกนี้เราต้องให้เต็มกระปุกนี้ตลอด คือเริ่มแรกเลย เราไปเอาตัวเนี้ยเจ้าเนี้ย ไปใส่ที่ถ่ายน้ำมัน ตรงล้อด้านหลังนะครับล้อทุกล้อที่เราจะถ่าย แต่เริ่มจากด้านหลังก่อน พอใส่เสร็จแล้วก็ประแจเบอร์ถ้าเป็นโตโยต้านี่ก็เบอร์ 10ไขน็อตออก พอเห็นน้ำมันวิ่งมาตรงนี้แล้ว แล้วก็โอเค แสดงว่าใช้ได้แล้ว เราก็มาที่กระปุกน้ำกระปุกตรงนี้นะครับ เราต้องดูว่า ใส่น้ำมันเบรกเนี่ยให้เต็มเลย ให้เต็มคอเลย จะสตาร์ทเครื่องยนต์หรือไม่สตาร์ทก็ได้แล้วแต่ถ้าสตาร์ทมันจะเบาแรงเรา ก็คือมันเหยียบเบรกง่าย ก็คือเราก็จะมาย้ำเบรก เทคนิคผมทดสอบแล้วนะครับ ถ้าเบรกหลังสองหลังหลังตัวหลังสุดนะ ถ้าเราเติมตรงนี้เต็ม ถ้าน้ำมันลงมาล่างสุด ลงมาประมาณล่างสุดเลย ล่างสุดของตัวนี้ แสดงว่าใช้ได้แล้ว เราก็ทำการ ไปล็อก เบอร์10นะครับ ล็อกเบรกตัวที่เราถ่ายออก ล้อแรก ก็คือไปล็อกไว้ ล็อกแล้วค่อยถอดสายนี้ออก ถอดสายนี้ออก พอถอดสายนี้ออกเสร็จปุ๊บ เราก็ ไปทำอีกล้อหนึ่งทำเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน แต่อย่าลืมนะครับ เพราะน้ำมันเราลดลงไปแล้ว เราก็มาใส่น้ำมันใหม่ ใส่ให้เต็มเลย เต็มเลย พอเหยียบ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง น้ำมันลงมาข้างล่างสุดเหมือนเดิม แสดงว่าพอใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้ว สำคัญคืออย่าให้น้ำมันเบรกขาดจากตรงนี้เด็ดขาด ก็คือพยายามย้ำเสร็จประมาณสัก 20-30 ครั้งก็ดูครั้งหนึ่งว่า มันลงไปเท่าไหร่ ถ้าทำตามวิธีนี้เราสามารถทำเองคนเดียวได้ ลงทุนนิดหน่อย ตัวนี้กระบอกฉีดยาตัวนี้ก็คือ เริ่มแรกผมลืมไป เริ่มแรกก็คือเราต้องมาดูดน้ำมันจากตรงนี้ออกก่อนนะครับ ดูดให้มันน้อยเหลือน้อยที่สุดเหลือประมาณข้างล่างสุดเลย น้อยสุด ที่เราจะดูดได้ พอดูดเสร็จปุ๊บเราก็เติมน้ำมันใหม่ น้ำมันเก่าดูดออกแล้วก็เติมน้ำมันใหม่ แล้วค่อยไปขั้นตอนที่หนึ่งที่ผมอธิบายตอนแรกนะครับ ก็คือไปที่ ตรงถ่ายน้ำมันเบรกล้อหลัง แล้วก็คลายน็อตเบอร์10แล้วก็ใช้สายเนี้ย ล็อกเข้าไป แล้วก็มีที่รองน้ำมัน ครับ แค่นี้เราก็สามารถ ถ่ายน้ำมันเบรคคนเดียวได้แล้ว ผมทำตรง